หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับอายุไม่เกินสิบหกปีนะครับรุ่นนี้ก็สนุกอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาที่หมายเลขห้าสิบสี่ครับ
หมายเลขห้าสิบสี่ครับเชลศักดิ์ชัยคงดวงดีนะฮะจากสิทธิผล ไอ ซี ดี ดี สมาร์ทสปอร์ตสนองไซคเลส
อ้าว
น้องเพยเพยคูณหนองแล้วก็ช่างโออยู่ด้วย
โอ้คงดวงดีด้วยครับหมายเลขห้าสิบเก้าครับ
เสือเขียนมีเดชครับ อีท เอ็น เจ ที พี ที ที ลูบิแคนเลสซิ่งทีมกรุงเทพอายุสิบสี่ขวบนะบอลดอนตูมนะคุณแม่ออกแบบแล้วก็เฮียชิงอยู่ด้วยนะ
ครับ
โอ้
มากันที่หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งครับ
หนุมานชาญสมน <laughs> โอ้โหซานต้าจิรกรสุขคุ้มครับวันนี้ qualify มาที่สามนะช่างเป็ดพุทธอากาศดูแลใช่ไหมช่างเป็ด ใช่ไหมเป็นคนดูแลใช่ไหมโอ้โหวิ่งนะเนี่ยรถเนี่ย อ่ะ หมายเลขสิบเอ็ดครับสรันวัฒน์จิราวรรณรัตน์นะครับจากนครสวรรค์แหมแมนกิติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมนกิติคนข้างๆใส่แว่นดำนี่ใครเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย <laughs> อย่าบอกว่านะโอ้โหลูกสาวป่ะอ่านะฮะแล้วก็หมายเลขสามสิบหกนะครับ
เก้าสิบหกครับ
เก้าสิบหกนะฮะวัชรวิทย์ไม้ดัดพันธ์นะสิทธิผล ไอ อาร์ ซี เดดีแกสซี่ เอ็น บี ซี เอส เอกราชทีมฉะเชิงเทราครับ
หมายเลขสิบสี่ครับ
นนทีปิ่นนินฮะสิทธิผล ไอ อาร์ ซี ดี เอ ดี แกสซี่ เอ็น บี ซี เอส เอกราชทีมกรุงเทพครับ
ยี่สิบสามครับ
วิรากรณัฐพงศ์พิพัฒน์ครับสิทธิผล ไอ ซี ดี ดี แกสซี่ เอ็น บี เอกราชทีมนะ จากกรุงเทพนะครับจากกรุงเทพ
หมายเลขแปดสิบสองครับ
บุญชิพาฐานการนนท์นะฮะ อีท เอ็น ที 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 ลูบิแคนเลสซิ่งทีมเบอร์แปดสิบสองนี่เบอร์สุวไทยมีเหรอ
ใช่
โอ้โหเบอร์ลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ใช้ โอ้โหใจดีเนี่ยปังปอนแหมยังไม่ทันทักทายปังปอนเลย
แปดสิบสองนี่สุภาพสตรีด้วยนะ
เด็กหญิงค่ะ
เด็กหญิงแล้วฮะ
อ่าสามสิบเก้าครับ เสือคิดมีเดชนะฮะ อีท เอ็น เจ ที พี ที ที ลูบิแคนเลสซิ่งทีมนั่นนะปังปอนไหนพี่เพียวบอกปังปอนทักทายกล้องหน่อยอ่ะ เออมาเกตร้องไห้เมื่อกี้รู้ไหม ร้องไห้กับมาเกตมาเยอะให้มาเกตร้องไห้กับเรามั่งเราเข้าที่หนึ่ง
เอาละครับในรุ่นนี้นะครับเราจะทำการแข่งขันกันทั้งหมด สิบรอบสนามนะครับ จับตาดูครับหมายเลขห้าสิบสี่ครับศักดิ์ชัยคงดวงดีนะครับหนึ่งนาทีสามสอง สามนะครับและเสือเขียนมีเดชครับหมายเลขห้าสิบเก้า หนึ่งนาทีสามสามจุดหกนะครับ จุดศูนย์นะครับและหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งจิรกรสุขุมหนึ่งนาทีสามสามเก้าและอันดับที่สี่นะครับหมายเลขสิบเอ็ดสรันวัฒน์ กีฬาวันรัตน์นะครับหนึ่งนาทีสามสี่ จุดหนึ่ง นะครับ
รุ่นนี้ต้องยกให้บิ๊กบอสเลยเพราะว่าชอบรุ่นสิบหกปีเนี่ย
ก็รุ่นนี้ก็ถือว่า
สิบรอบใช่ไหม
ครับ
สิบรอบ
ก็เมื่อวานนี้นะครับในสนามแรกนั้นศักดิ์ชัยคงโนดีนั้นเกิดอุบัติเหตุครับมือนั้นไปโดนสวิตช์
ดับ
ดับนะฮะ เราก็คิดว่าเขา ไม่ได้ผลัก
มัน มันเป็นช่วงจะ
เข้าเส้น
แล้วเข้าเส้นแล้วตัวเขาโยกตัวไปช่วย
ครับ
พอโยกตัวไปช่วยเนี่ยมือเนี่ยไปโดน off run เข้าไป แล้วก็ถ้าโดน off run เข้าไปแล้วสตาร์ทไม่ติดนะ
ทำให้เสือเขียนเมื่อวานเสือเขียนใช่ไหม
เธอเขียนเข้าที่หนึ่ง เขียนเข้าที่หนึ่ง แต่ว่าถ้าไม่โดน off run เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนเสือเขียนหรือเปล่า
ครับไม่ว่าจะเป็น
มันก็ไม่แน่เหมือนกัน
เพราะว่าศักดิ์ชัยคงดีในรอบแรกๆนั้นนะครับนำค่อนข้างจะห่างพอสมควร
หลังๆเหมือนเหี่ยวนะ
ฮะเสือเขียนนั้นพยายามไล่บี้ชิดเข้ามาพอในช่วงเข้าเส้นนะฮะ
เขาเรียกว่านวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆไม่ใช่
นิดเดียวนะฮะ นวดที่วัดโพเหรอฮะ ไม่ใช่นะครับ
ภาษานักเลงรถเขาเรียกนวด
อ๋อเขาเรียกว่าไล่กดดันไปเรื่อยๆกดดันไปเรื่อยๆนะครับ
อ่านวด นวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อย
รอบท้ายๆนั้นชิดล้อต่อล้อล้อต่อล้อเลยนะฮะ
ฮะ คุณเป็น
แล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันกัน
ฮะคุณเป็นพ่อค้าขายอะไรรถอ่ะ
ครับ
ขายมอเตอร์ไซค์อ่ะคุณรู้จักคำว่านวดไหม
เข้าใจฮะ
อ่าผมเป็นนักแข่งมาผมรู้ว่านวด <laughs>
อย่าลืมนะครับนักแข่งทางภาคใต้นะครับรายการ Southern Road Racing สนามสองจังหวัดสุราษฎร์ธานีสนามเปาโลเซอร์กิตนะครับจัดการจัดการแข่งขันโดยเบิร์ตเพชรเกษมในวันที่ เจ็ดแปด มิถุนายนนะครับสอบถามได้นะครับสนุกแน่นอนครับ
นั่งคุมเลยนะ ไม่พูดก็ไม่ได้นะ
ต้องต้องพูดให้เขาหน่อย
พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตนั่งคุมเลย
ครับเป็นข่าวฝากมา
อ๋อ
คุณอย่าแย้มกับผมได้ไหม
ขนาดผมจะไปผมยังไม่พูดเลยอ่ะ
คุณจะไปด้วยเหรอ นักแข่งทางภาคใต้คอยต้อนรับตุ๊ดตู่พรเทพลายเบญจรงค์ด้วยนะฮะ
<laughs> ลุมสกรรมใช่ไหม
ฮะ
โดยเฉพาะทูทีนี่จ้องอยู่
ครับ
จ้องตุ๊ตู่อยู่ อ่ะอย่าลืมนะศุกร์เสาร์เนี้ย
ศุกร์เสาร์นี้งานอะไรครับ
ปทุมธานีมอเตอร์คอร์ส
โอ้เป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงาน
งานของบุญตาวรรณลักษณ์กับน้องนีโม่
ครับเป็นการขออนุญาตจากสมาคมแล้วนะฮะ
อ่าได้รับทราบกันเรียบร้อยนะฮะ ก็ไปร่วมสนุกกันได้หรือว่าไปชมได้
ทางฝุ่นพี่น้องจังหวัดปทุมธานีครับปทุมธานีมอเตอร์คอร์ส
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันกันก่อนเพราะตอนนี้รุ่นนี้ยกให้บิ๊กบอสเลยแล้วกัน
คุณด้วยก็ได้
โอเคดูกันครับ
ดูไว้ครับ
พร้อมออกสตาร์ทแล้ว
เหมือนเดิมแบบเมื่อวานนะครับศักดิ์ชัยคงดวงดีครับหมายเลขห้าสิบสี่และหมายเลขห้าสิบเก้าอยู่ลายนอกครับศักดิ์ชัยคงดวงดีนั้นเข้าลายก่อนนะครับ turn หนึ่งไม่บานด้วยนะครับเอาละ อ่าครึ่งตอนนี้เพิ่งออกสตาร์ทมานะครับเป็นคู่เดิมเลยนะครับระหว่างหมายเลขห้าสิบสี่และหมายเลขห้าสิบเก้าครับ ศักดิ์ชัยคงดวงดีหรือว่าเจ้าหอยเชลนะครับจากทีมงานสิทธิผล ไอ อาร์ ซี ดี ดี สมาร์ทสปอร์ตสนองไซเคิลเลสและหมายเลขห้าสิบเก้าครับเสือเขียนมีเดช อีฟ เอ็น เจ ที ลูบแคนเลสซิ่งทีมนะครับ
ทางฝั่งเรานี่ทีมงานของ อีท เอ็น เจ ที นี่กองเชียร์เพียบเลยนะ
เยอะนะอย่าพูดผิดหูนะครับ
อ่าเพราะว่า
พออีทเอ็น จี ที นั้นมากันเป็นร้อยนะฮะ
มาเป็นร้อยเลยข้างซ้ายนะเฮียชิงนำทีมนะแล้วก็เจ๊ออกแบบด้วยก็นำทีมด้วยนะ
ครับ แม่ออกแบบกำลังเก่งอยู่ฮะ
พูดพูด โฆษกพูดผิดไม่ได้นะเสือเขียน
ไม่ได้ฮะไม่ได้ครับ
เสือเขียนมีเดชนะพูดดีๆนะ
ครับ เสือวันนี้เสือคิดก็ลงด้วยนะครับ
แต่ว่าทางเชลไม่มีใครเลย
ครับ
มาจากสุรินทร์อยู่สองสามคนพ่อแม่ลูก
หันมามองนะฮะโอ้โหนะครับศักดิ์ชัยโคโนดีหรือว่าเจ้าหอยเชลนะครับเป็น เยาวชนที่น่าสงสารนะครับเขาซ้อมอยู่ที่บ้านจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
ถนนไม่ได้ลาดยางครับซ้อมในทุ่งนานะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
<laughs> เฮ้ยมันอาจจะเป็นเบสิกที่ดีก็ได้
เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็น่าให้การสนับสนุนนะครับ
อ่าแล้วก็นั่นคือด้านหลังนะครับในอันดับที่สามนี่คือหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะสารวัตรจิราวรรณรัตน์นะครับ เมื่อกี้ออกสตาร์ทพุ่งไปก่อนนี่จิรกรสุขคุ้มนะ อ่าสารวัตรจิรกร นะฮะ ศักดิ์ชัยเสือเขียนสรันวัฒน์วชิรวิทย์จิรกรนะฮะน้องซันต้าอันดับที่ห้าที่ผ่านลูปนะฮะไปเมื่อสักครู่นี้
อันดับสามนั้นเป็นของทีมงานของนครเอกพันบุตรผาหรือว่าเอกราชพันบุตรผาครับ
โอ้กองเชียร์ชุดใหญ่เลยฮะเด็กๆเด็กล้วนๆมาเชียร์
รุ่นใหญ่ฮะรุ่นใหญ่ อย่าไปยุ่งกับเขานะฮะ
มาเชียร์พี่เขียนมาเชียร์พี่เขียน
มาเชียร์พี่เสือเขียน มีเด็ด
เรามาดูนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าตำแหน่งที่เห็นอยู่นะครับสาม สี่ ห้า หกนะฮะหมายเลขสามเก้านี่ใครฮะ เสือคิดมีเดชนะฮะน้องชายเอ๊ะน้องชายหรือพี่ชายเนาะ
คิดกับเขียน
คิด คิดก่อนเขียน
ครับ
ไม่ใช่เขียนแล้วคิดมันจะไม่เป็นท่าเป็นทาง
ฮะ ส่วนคุณแม่นั้นออกแบบให้นะครับ
ออกแบบให้
คิดเขียนออกแบบ
คิดแล้วค่อยเขียน
แม่เข้ากันดีนะครอบครัวนี้เนาะ
ออกแบบคิดเขียน
เออ
แล้วพ่อชื่ออะไร
ไม่ไม่ทราบต้องถามคุณแม่ฮะ
<laughs> อ่ะสนุกสนานกันนะฮะพร้อมกับชมความมันความเร้าใจนะจากสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่กับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing สนามที่สองนะฮะกับ Sport Production หนึ่งร้อยห้าสิบ U สิบหก นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ในรอบนะฮะ เหลือเก้ารอบนะฮะ เอาละทีนี้มารอบนี้ก็เหลือแปดรอบนะครับ ยังอยู่นะยังอยู่เหมือนเดิม
ยังเป็นคู่เดิมนะครับสนามนี้เป็นสนามที่สองนะครับ แม่ ตอนนี้ศักดิ์ชัยคงดวงดีกำลังปั่นคันเร่งนะครับเปิดคันเร่งแบบสุดแล้วนะครับ แต่ก็เสือเขียนมีเดชนั้นก็กัดไม่ปล่อยนะติดเลยครับ
หรือจะเป็นหนังม้วนเดิม
หนังม้วนเดิมหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับก็ต้องคอยดูกันนะครับ
อ่าก็นวดเนี่ยนวดนวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อย
อ่าตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นแบบแล้วขึ้นสบายๆครับ
อ้าว ขึ้นมาแล้วครับ พี่เขียน
พี่เขียนขึ้นมาแล้ว
พี่เขียนขึ้นมาแล้ว
เขียนโดยออกแบบให้ขึ้นมาเลย
อ่า
คุณแม่ออกแบบบอกขึ้นมาแล้ว
ศักดิ์ชัยคงดวงดีนะ
ครับตอนนี้ศักดิ์ชัยคงดวงดีนั้นตกไปอยู่ที่อันดับที่สองนะครับเสือเขียนมีแดดนั้นหลุดขึ้นมาที่หนึ่งเลย
เสือ เอาละครับตอนนี้
ทีมงานอีท เอ็น เจ ที นั้นก็หันฝับมาทางนี้เลยนะฮะ
โอ้โห วันนี้ขึ้นแต่หัววันเลยนะ
ครับ
ขึ้นตั้งแต่รอบที่สองที่สาม
ก็ต้องดูนะครับว่าศักดิ์ชัยคงดวงดีนั้นจะไล่เข้าหรือไม่เข้านะฮะ
ครับ
แต่หัวจิตหัวใจไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะครับว่าเด็กคนนี้นะครับ เกินร้อยนะครับสำหรับเจ้าหอยเชล
เดี๋ยวก็รู้ว่าเกินร้อยหรือเปล่า
ไม่ร้อนนะใจไม่ร้อนด้วยนะครับพยายามขี่ในลายเดียวกันด้วยใช้ลมดูดนะครับ
ไม่ไม่นั่งไม่หมอบด้วยนะ
ครับ
ใช้แรงดูดนะเพื่อรักษาเครื่องยนต์
ฮะ
อ่า
ศักดิ์ชัยคงดวงดีนั้นพยายามตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะโดนสวนขึ้นไป แต่ก็ไม่ได้ทิ้งห่างนะครับเพราะว่าคันเร่งนั้นไม่ยอมยกนะครับกดคันเร่งตามตลอดนะครับก็ประคองไม่ให้เข้าอยู่ในลายเดียวกันผ่านไปแล้วสามรอบสนามครับเหลืออีกเจ็ดรอบสนาม
นวดไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่านวดไปเรื่อยๆต้องบอกว่าเสือเขียนมีเดชนะฮะหมายเลขห้าเก้า ตอนนี้ก็ต้องนวดไปเรื่อยๆจาก อี เอ็น เจ ที พี ที ที Lubricant Racing Team นะกรุงเทพ
แหมเสือเขียนมีเดชนั้น qualify ไว้หนึ่งนาทีสามสาม
ขี่รถฮอนด้านะศักดิ์ชัยนั้นขี่รถยามาฮ่า
ส่วนศักดิ์ชัยโครีนั้น qualify หนึ่งนาทีสามสอง
เอาละครับกดเข้ามา แย่น้อง นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เปิดวงเข้ามานะฮะดูวันนี้รู้สึกว่าเชลศักดิ์ชัยไม่ใจร้อนนะฮะ คงจะถนอมเครื่องยนต์ไว้หรือเปล่าอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะเป็นอีกหนึ่งเหตุผล
ศักดิ์ชัยคงดีในหัวใจเขาเกินร้อยอยู่แล้ว
เพราะว่า
เขาอยู่สุรินทร์ไงเกินร้อยเอ็ด
อ๋อ
เกินร้อยเอ็ดไปไกลฮะ
เดี๋ยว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  คุณไปทางไหนเออ ถามว่าไปทางไหน ถ้าไปทางบ้านไผ่ร้อยเอ็ดนี่เป็นห้าร้อยหนึ่งกิโลแต่ถ้าคุณไปทางบุรีรัมย์นะรู้ไหมสุรินทร์กี่กิโลสี่ร้อยกิโลเอง
เหรอ
เกินไม่ได้มันขาดขาดเกินเกิน ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าคุณไปทางร้อยเอ็ดอ่ะคุณไปทางบ้านไผ่มันจะเป็นห้าร้อยกว่าโลแต่ถ้าคุณเข้าทางบุรีรัมย์สุรินทร์แค่สี่ร้อยโลเองผมรู้
คุณคนขอนแก่นนี่คุณก็รู้ทางลัดสิ แล้วดูนะศักดิ์ชัยโคโรดีนะขี่ลายเดียวกันเลยคุณดูนะฮะใช้ลมเนี่ยติดกันตลอดนะครับเสือเขียนจะหนีออกหรือไม่ออกก็ต้องคอยดูนะครับ อันดับสามนั้นเป็นของหมายเลขอันดับสามเป็นของหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งนะครับจิรกรสุขคุ้ม อันดับสี่เป็นของหมายเลขสิบเอ็ดนะครับสรันวัฒน์จีลาจีลาวันรัตน์นะครับ
อ้าวขึ้นมาแล้วแม่ตกใจ เนี่ย
ยัง
ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น
วันนี้ศักดิ์ชัยคงดีคงจะล้างแค้นเมื่อวานนี้
อ่าเดี๋ยวมาดูนะมาดู
ก็พยายามจะเกาะอยู่ตลอดนะครับใช้ลมดูดนะฮะ
แต่รู้
นี่คือเทคนิคในการขับขี่ครับ
ดูเหมือนปีนี้หอยเชลล์ตัวใหญ่ขึ้นนะ
โตขึ้นครับ
รู้สึกจะโตกว่าเสือเขียนนะเสือเขียนยังตัวเล็กๆอยู่เลย เสือเขียนนี่ตัวยังเล็กอยู่เลยนะ
สองสีพี่น้องนี่ไม่ธรรมดานี่ถ้านับถ้วยนี่ก็ถ้วยเต็มบ้านแล้ว
เสือคิดเสือเขียน
เสือคิดเสือเขียนเนี่ยขี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะ
แต่ว่าพ่อกับลูกเขาก็ถ้วยเยอะเหมือนกันนะ
ฮะ
พ่อโอคงดวงดีกับ หอยเชลล์
อ๋อพ่อนะก็เป็นอดีตนักแข่งเก่าโอคงดวงดี
อ้าวมาแล้ว ขอมั่งขอมั่งขอสักรอบขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
ขอขอรอบนี้แล้วกันนะครับผ่านไปแล้วสี่รอบสนามครับ
ครึ่งทาง ใกล้ครึ่งทางแล้ว
สี่รอบสนามผ่านไปครับมาพอศักดิ์ชัยกรณีขึ้นนะ
วิ่งในรอบที่ห้าแล้วนะฮะตอนนี้
ขึ้น ขึ้นมาแล้วนี่คันเร่งเปิดเต็มที่เลย ตอนนี้เสือเขียนต้องมาไล่บ้างแล้วนะครับ
เอาละครับ เหมือนศักดิ์ชัยจะเริ่มปั่นหนีหรือเปล่า
ก็ยังไม่ออกนะหนียังไม่ออกเท่าไหร่เพราะว่าทีมงาน อี เอ็น เจ ที นั้นการ modify เครื่องยนต์นั้นไม่ธรรมดา
อ้าว อะไรเกิดขึ้นครับอ้าวเอาอีกแล้ว
เรียบร้อย มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ยังยัง อ้าว
เรียบร้อยครับตกถังแล้ว
รถพังแล้ว
ทำให้ ความสุขเกิดขึ้นที่เสือเขียนมีเดชครับ
โอ้โห
ศักดิ์ชัยคงตรงนี้คงจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์แน่นอนครับพังครับ
อีกแล้ว
โอ้น่าเสียดายครับสบายครับอย่างนี้ทีมงาน อี เอ็น เจ ที บอกว่าสบายแล้วไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบแล้วนะครับ
พังไปเรียบร้อย
วาล์วขาด
สวิตช์หลุด
หัวเทียนกระเด็น
น้ำมันตัน
อีกห้ารอบสนามครับตอนนี้ทีมงานของอีทบอกว่าไม่ต้องรีบแล้ว
เราไม่รู้ โซ่ขาดโอ้โห โซ่ขาดได้ไงอ่ะ โซ่ขาด เครื่องไม่พังโซ่ขาด
ศักดิ์ชัยสิทธิ์ธงชัย เมื่อวานโยนสวิตช์ปิดเปิดวันนี้โซ่ขาดโอ้ดวงแกเป็นอะไรเนาะ
อ้าวก็ว่ากันไป
เอาละครับตอนนี้ทำให้ตำแหน่งนั้นเปลี่ยนเลยนะครับ
เปลี่ยนมาเลยนะครับตำแหน่งนะ แม่ เสือเขียน
ที่หนึ่งนั้นเป็นเสือเขียน
จิรกรสุขุม อ่าซันต้ามาที่สอง
จิรกรสุข
สารวัฒน์จิรัตน์วรรณรัตน์มาที่สาม
ครับ
วชิรวัฒน์วิทย์ไม้ดัดพันธ์มาที่สี่เสือคิดมาที่ห้า
ครับ
บอกยังไม่มันเลยเนาะ
ทำให้แม่
แม่ออก
แม่ออกแบบยิ้มแก้มป่องเลย
คืนนี้คืนนี้ไปเขียนแบบใหม่
<laughs>
ไปไม่ไปเขียนไปคิดไปคิดไปเขียนแบบใหม่
แต่คุณแม่เขาก็เชียร์ดีนะเขาก็ไม่ได้ไปให้นักแข่งนั้นอะไรต่างๆก็
ไม่ไม่ได้กดดันเลย เขาเขาภาวนาอย่างเดียวขอให้ลูกปลอดภัยเข้าที่เท่าไหร่เขาไม่ซีเรียส
เขาสวดคาถาแย้มหรือเปล่า เฮ้ย
คุณก็แย้มไปเรื่อย อ่ะตอนนี้ก็กลับกลายเป็นความมันอยู่ในกลุ่มสองนะฮะ
ครับ
ที่หนึ่งนี่ยาวเลยนะครับ
ไปแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเสือเขียนมีเดชนะครับ
ซานต้า เรามาเชียร์หนุมานน้อยกันดีกว่า
ใครหนอ
จิรกรสุขุม
อ๋อจิรกรสุขุมนั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่สองนะฮะ
สอง อ่า
ทำให้ศัก
หนุมานชาญสมอน
ศักดิ์ชัยคงโรดีนั้นโซ่ขาด
โอ้โห
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะรถแข่งนี้เนาะ
อ่าใช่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 
ไม่น่าเชื่อนะครับ
ใช่ใช่ใช่
น่าเสียดายแทนทีมงานของอาจารย์สนองไซเคิลเลสหรือว่าอาจารย์สนองเสียงสายนะครับ
เรียบร้อยเลย อ่ะมาเป็น เอาละครับตอนนี้ก็ ซานต้าจิรกรสุขุมนะจิรกรสุขุมก็ ภาพจับตำแหน่งที่สอง สาม สี่นะอันดับที่สามหมายเลขสิบเอ็ดนะสรันวัฒน์จิราวรรณรัตน์ เอาละครับความมันมาดูที่อันดับที่สองและอันดับที่สามครับแล้วก็อันดับที่สี่กับที่ห้า
ครับ
ที่สี่ที่ห้า
อันดับที่สองนั้นจะหนีอันดับที่สามได้หรือเปล่านะครับอันดับที่สามก็คือหมายเลขสิบเอ็ดนะครับสรันวัฒน์จิระ
เราเชียร์เสือ เชียร์เสือเขียนแล้วเรามาเชียร์เสือคิดมั่ง เสือคิดที่ห้า
เสือคิด ตอนนี้เสือคิดมาอยู่อันดับที่ห้าแล้ว
ที่ห้า
คู่แฝดมหาภัย
เสือ เขียนไว้ละเขียนไว้ละ
คุณแม่เขียนไว้แล้วว่าเสือเขียนเข้าที่หนึ่งนะลูก
อ่า
เสือคิดไปอยู่ที่ห้าก็พอ
เหรอ
ขี่คุ้มกันน้อง
อ๋อ องค์พิรักษ์พิทักษ์น้อง
เหลืออีกสองรอบเศษๆเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมตอนนี้ก็เป็นเสือเขียนมีเดชนะฮะในอันดับที่หนึ่งนะครับหมายเลขห้าสิบเก้าจาก อี เอ็น ที พี ที ที Lubricant Racing Team นะฮะอันดับที่สองหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งจิรกรสุขคุ้มนะครับจากนนทบุรีนะฮะอันดับที่สามสรันวัฒน์จิราวรรณรัตน์หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ จากนครสวรรค์นะฮะและอันดับที่สี่นะฮะวชิรวิทย์ไม้ดัดพันธ์นะครับหมายเลขเก้าสิบหกนะฮะจากสิทธิผล ไอ ซี ดี ดี แกสซี่ เอ็น บี ซี เอส เอกราชทีมนะฮะและอันดับที่ห้าหมายเลขสามสิบเก้าเสือเขียนมีเดชอีทเอ็น ที ที พี ที ที ลูบิแคนเลสซิ่งทีมกรุงเทพนะครับ
โอ้เรามาดูอันดับที่สามที่สี่นะครับโดนไปแล้วนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับขึ้นหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งไปแล้วนะครับสรันวัฒน์จีราวรรณรัตน์นะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สาม ส่วนหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งครับจิรกรสุขคุ้มนั้นตกไปอยู่อันดับที่สี่
เรามาอ่านอันดับที่หกนะครับหมายเลขยี่สิบสามครับสำหรับวิรกรณัฐพงศ์พิพัฒน์นะครับอันดับที่เจ็ดนะครับนนทีปิ่นนินนะฮะหมายเลขสิบสี่นะครับอันดับที่แปดบุญชิกา ฐานการนนท์นะ แล้วก็ถัดไปเป็นห้าสิบสี่ศักดิ์ชัยภาษาอังกฤษพิมพ์ไว้ว่ารีทาย
retire นี่แปลว่า
ไล่ออก
ออกจากการแข่งขันเนื่องจากว่า
สอบแล้วไม่เรียนก็ไล่ออกจากมหาลัย
retire
มหาวิทยาลัยคนจน
กลับไปซ้อมในทุ่งนาเหมือนเดิม
<laughs> ไม่เป็นไรฮะชีวิตมันต้องสู้ต่อไปนะฮะ
ไม่เป็นไร ครับกีฬานั้นก็ธรรมดานะกีฬาล้อกลมๆข้างในมีลมเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับ
ฮะ มีลมก็โดนปล่อยลมก็ยางแบนได้ฮะ
ครับ
ครับอ่า
ถ้าไม่เติมลมก็วิ่งไม่ได้ฮะ
โอเค ถัดไปจากรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นหอมหวนกินทูทีแล้วก็จูเนียร์ไรเดอร์วันเมกเลสและตามมาด้วยกัปบ้าและสปอร์ตมินินะฮะโมโนคอร์สแล้วก็หอมหวนกลิ่นทูทีร้อยสามสิบอีกทั้งหมดนะฮะห้ารุ่นนะฮะ
อีกห้ารุ่นการแข่งขันนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย
ฮะกดไลค์กดแชร์แบ่งแบ่งให้กับเพื่อนๆในวงการได้ชมกันคนที่ชื่นชอบได้ชมกัน
เยอะไหมฮะคน อ้าว ซานต้าอ้าวซานต้าโดนแล้วซานต้าโดนแล้ว
ฮะ
ซานต้าโดนไปแล้ว
โอ้
สรันวัดขึ้นมาแล้ว เอาละสิเอาละสิ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สอง จิรกรสุขุม เป็นอันดับที่สามครับ เหลือรอบสุดท้ายแล้วด้วย เป็นไงอ่ะ เป็นไงล่ะ ซานต้า เอาไม่เอาครับเอาไม่เอา
เรามาดูตำแหน่งที่สามและที่สี่กันนะครับ
ครับผม
ระหว่างหมายเลขสิบเอ็ดและหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งนะฮะ
ดูอันดับที่สองกับที่สามดีกว่า ตอนนี้หมายเลขสิบเอ็ดกับหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่ง
อ๋ออันดับที่สองที่สามครับ
นี่เลยนะอันดับที่สี่กับที่ห้าเนี่ยปล่อยเขาแย่งกันไประหว่างวัชรวิทย์ไม้ดัดพันธ์แล้วก็เสือคิดมีเดช
ครับ
เชียร์พี่คิดเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะ นะ เชียร์พี่คิดนี่เหนื่อยหน่อย
มาดูครับอันดับที่สองนะฮะหมายเลขสิบเอ็ดและหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งกำลังแย่งกันอยู่
เสือ อ่าหลังจากที่ขึ้นมาแล้วนะหมายเลขสิบเอ็ดนี่เอาละครับเสียบมาซานต้าในใจจริงๆนะ
โอ้โห
อ่าวัชรวิทย์ไม้โอ้ยสรันวัฒน์จิราวรรณรัตน์ครับ
มา
น้องมาวินเข้ามาครับเข้ามาใครจะเข้าที่สองครับเสือเขียนเข้ามาแล้วมาวินเข้าที่สองครับ จิรกรสุขุมที่สามนะฮะ แล้วก็วัชรวิทย์ไม้ดับพันเข้าที่สี่ครับ
ครับ
เสือคิดมีเดชเข้าที่ห้า แล้วก็
มาเป็น
ที่หกก็น่าจะเป็นวิลากรนะฮะ ที่เจ็ดนะฮะเป็นนนทีปิ่นนินที่แปดบุญทิพาที่เก้านะฮะไม่มีอันดับนะฮะศักดิ์ชัยคงดวงดี
ก็ขาด
รีทาย
รีไทาย
รีทายนะฮะ
ก็เป็นเกมการแข่งขันที่สนุกนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนขึ้นไปไหน
อ่ะ อ่าเรายังมีอีกกี่รุ่น
เรายังมีให้ชมกันอีกห้ารุ่นด้วยกันนะครับ
ห้ารุ่นนะฮะโดยหอมหวนกิจดูทีทั้งหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนั้นแยกรุ่นแข่งด้วย
ครับแล้วก็ตอนนี้เราไปพบกับผู้ทำรายการสักครู่หนึ่งครับ
ครับผม ต้อนรับกลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่นะฮะ ได้ แข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing สองพันยี่สิบห้า เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่สองนะฮะนักแข่งในรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าอายุไม่เกิน สิบหก ปีนะฮะ Production หนึ่งร้อยห้าสิบนะ ได้รับเกียรติจากคุณอาภพรบุญเอิบนะฮะ ให้ขึ้นในเกียรติมอบรางวัลนะฮะคุณสายไหมนะฮะก็มอบให้นะฮะ ในตำแหน่งที่ห้านะครับก็เป็นของเสือคิดมีเดชนะฮะหมายเลขสามสิบเก้านะฮะ East เอ็น เจ ที พี ที ที Lubricant Racing Team กรุงเทพครับพร้อมเงินรางวัลกองทุนอีก สามพัน บาทนะฮะ แล้วก็มีน้ำมันเครื่องอิเดมิสื่อมอบให้ด้วยเช่นเดียวกันพร้อมโล่เกียรติยศนะครับ อันดับที่สี่นะครับเป็นของน้องลมวัชรวิทย์ไม้ดัดพันนะฮะสิทธิผล ไอ อาร์ ซี ดี เอ ดี แกสซี่ เอ็น บี ซี เอส เอกราชทีมฉะเชิงเทรานะฮะ เงินรางวัลกองทุนอีก สี่พัน บาทนะฮะพร้อมอิเดมิสึมอบให้ด้วยนะ คุณ อาภพรบุญเอิบหรือคุณสายไหมนี่ก็นะฮะอยู่ใน สำหรับ อีโนเวรับเบอร์ประเทศไทยนะ ไอ อาร์ ซี ก็มอบให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สามนะครับเป็นของซานต้าจิรกรสุขคุ้มนะครับ วันนี้ไม่รับกองทุนไปค่าขนม ห้าพัน บาทนะฮะ พร้อมทั้งอิเดมิสึมอบให้ด้วยฮะโลกิตยศนะครับและมาที่รองชนะเลิศนะฮะ สำหรับตำแหน่งรองชนะเลิศตรงนี้นะฮะกลับกลายเป็นสรันวัฒน์จิลาวรรณรัตน์นะครับจากนครสวรรค์นะฮะเงินรางวัลกองทุนอีก หกพัน บาทมอบให้ สวมหมวก ไอ อาร์ ซี ด้วยนะฮะสวมไปซะเต็มตัวเลยนะฮะมอบด้วยนะครับ และชนะเลิศตรงนี้ฮะเสือเขียนมีเดชครับ East เอ็น เจ ที พี ที ที Lubricant Racing Team กรุงเทพครับกับค่าขนมเงินรางวัลกองทุน เจ็ดพัน บาทฮะอิเดมิสึมอบให้ด้วยนะฮะน้ำมันเครื่องอิเดมิสึแล้วก็โล่เกียรติยศนะครับและนี่คือเงินรางวัลกองทุนฮะขยับยกหน่อยให้เหล็กบัง ไม่รู้ว่าเขียนอันดับฮะแปดอันดับด้วยกันครับปรบมือ ขอบพระคุณนะฮะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาประเทศไทยนะฮะเงินรางวัลสำหรับนักแข่งของเรานะตรงนี้นะฮะคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะอนุญาตเซลฟี่นะฮะแล้วก็ถ่ายภาพเป็นเกียรติให้กับนักแข่งนะครับ ขอบพระคุณคุณอาภพรบุญเอิบนะฮะคุณสายใหม่นะครับให้เกียรติมอบรางวัลนะครับจาก ไอ อาร์ ซี นะฮะ Innovate Rubber ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ